ดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูไก่แจ้ตัวนี้นะคะ ไก่แจ้ตัวนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ สวยงามมาก โอ้ งามแฮงพี่น้อง ตัวนี้เพิ่งเอามานะคะพี่ทุกคน อันนี้คือไก่แจ้ของพี่ชายนะคะ เอามาไว้ตรงนี้ มีหลายตัวค่ะพี่น้อง มีหลายตัว แต่ว่าไก่แจ้ตัวนี้งามแฮงพี่น้องเอ้ย ดูความงามของเขา อันนี้อยู่ในคอกเล้าไก่นะคะทุกคน แต่ว่าเล้าไก่ของเรานี่ก็มีพื้นที่บริเวณกว้างมากเลย เบิ่งพี่น้อง ไก่แจ้เพิ่นก็จะเป็นไก่ตีเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย งามแฮง ก็จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ในกรงนะคะทุกคน ก็สวยเหมือนกัน เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เอา พี่น้อง มาเบิ่งไก่พี่น้อง ไก่แจ้คือไก่ตีเนาะพี่น้องนี่ เห็นไหมคะ เพิ่งเจอกันค่ะ ทักทายกันยังไม่ได้ตีกันนะคะ โอ้ สวยงาม นั่นตัวนั้น นี่ สงสัยอยากเข้าไปอยู่ด้วยกัน นั่นนั่นนั่น สวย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  ไก่ตัวนี้สวยมากค่ะทุกคน ให้พี่น้อง อันนี้ไก่แจ้นะคะ เราเลี้ยงไว้ดู เลี้ยงไว้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งความงามของเพิ่น ผู้ใดมักคือกันก็เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไก่แจ้ เลี้ยงไว้หลายค่ะพี่น้อง เลี้ยงไว้เยอะเลย ไก่แจ้นะคะ ซูมใกล้ๆ ให้ดูความสวยงามของไก่นะคะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง งามแฮง ใครชอบไก่แจ้ก็เข้ามาดูนะคะทุกคน งาม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู เบิ่งค่ะพี่น้อง อยากเข้ากล้องเด้นี่ พี่น้องอยากเข้ากล้อง ย่างไว้ไกลๆ นี่ ไก่แจ้ค่ะ สวย ใครชอบบ้างคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะทุกคน นี่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวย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  สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ